2 seconds later.
โอเคเอาแล้วครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคเริ่มสำหรับคลิปวันนี้เกมของ Roblox นะครับแบบ All Star Tower Defense เช่นเคยนะครับผมโอเคเริ่มสำหรับคลิปวันนี้อยู่การ review ตัวละครกันอีกแล้วนะซึ่งตัวละครที่ผมเลือกมา review วันนี้ตัวละครที่ชื่อว่ามาดาระนั่นเองนะซึ่งก็เป็นมาดาระในเวอร์ชันของร่าง7ดาวด้วยนะแล้วก็วิธีการอีโวเนี่ยจาก 6 ดาวเป็น 7 ดาวเนี่ยผมก็ไว้ตอนต้นคลิปไว้นะว่ามันใช้อะไรบ้างในการอีโวทุกคนนะแล้วก็มาดาระเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือเวลาเราจะทำเป็นอีโว7ดาวใช่ไหมนอกจากที่เราต้องหาชิ้นส่วนให้ครบแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาตัว unit 6 ดาวเนี่ยไปฆ่า unit ทั้งหมด3,000 ตัวนะแล้วก็ถึงจะครบเงื่อนไขในการอีโวในร่าง7ดาวเนาะแล้วก็ตอนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูวิธีการอีโวลูกตาต่อเนาะจากลูกตาธรรมดาจนถึงลูกตาที่เอาไว้อีโวตัวของมาดาระในเวอร์ชัน7ดาวด้วยทุกคนนะโอเคไปดูวิธีการอีโวลูกตากันก่อนแล้วกันทุกคนนะโอเคไป
Later. Later.
โอเคเป็นไงวิธีการอีโวลูกตาของมาดาระนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเรียกว่าค่อนข้างยุ่งยากนะถ้าไปเล่นหาตัวเซตสีดำเนี่ยใน rate ของไอ้40หรือ50ที่ผมก็จะไม่ได้นะเรียกว่าต้องไปหาตรงนั้นด้วยแล้วก็เล่นให้ได้ทุกครั้งด้วยทุกคนนะ แต่ต้องห่วงคือมันได้อยู่แล้วไงมันเล่นได้อยู่แล้วโซโล่ก็จะได้ด้วยแหละนะตอนนี้ไม่น่าจะมีใครที่จะโซโล่ไม่ได้แล้วทุกคนนะโอเคมาก่อนที่จะไปรับชม skill effect นะเดี๋ยวมาดู stat เริ่มต้นของมาดาระ7ดาวกันดีกว่าทุกคนนะโอเคมาตัวมาดาระ7ดาวนะจะเป็นตัวละครที่ตีเขาเรียกว่าธาตุมืดเหมือนเดิมนะก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นไหมเอฟเฟกต์มาดาระเรียกว่าค่อนข้างเท่นะ เจ๋งใช้ได้นะผมนะแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ไม่ใช่เอฟเฟกต์เขาเรียกว่าท่าในการหยุดเวลา time stop นะแล้วก็เป็นละครที่ตีพื้นนะผมนะส่วนราคาวางน่าจะอยู่ที่ 1,000 นะถือว่าก็เริ่มมาก็แพงอยู่เหมือนกันนะผมนะแล้วก็จะมี damage เริ่มต้นอยู่ที่ 9,800 เนาะแล้วก็ speed อยู่ที่ 6 วิแล้วก็ระยะอยู่ที่ 50 เมตรเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาไว้เป็น leader ใช่ไหมเดี๋ยวตัวบันไลเนี่ยเขาก็จะเพิ่มเรียกว่า attack boost 15% แล้วก็เพิ่มเงินอีก 20% ด้วยนะก็แปลว่าเพิ่มเงินนี่ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเอาเป็น leader นะโอเคมาก่อนที่จะชมคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะโอเคไปดู skill effect อร่อยเท่เลยผมไป
A few moments later.
มาโอเคตัดเข้ามาในเกมนะผมนะตัวมาดาระจะตีเป็นทรงอะไรวะเป็นทรงกลมด้านในนะ โอเคตัวมาดาระนี่ก็ใช้ได้นะเพิ่ม 20% เอ้ย10 20หรือ 15% ไม่รู้จะไม่ได้ละไอ้ตัว Attack Boost เนี่ยตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ 11,200 เลยเรียกว่าเริ่มต้นมาเยอะนะครับผมนะแค่ว่าเดี๋ยวเราทำการเพิ่มได้สักประมาณ 390,000 แล้วกันนะเพื่อเป็นมาดาระนะครับผม <laughs> โอเคว่ามาดาระในเวอร์ชันของร่างนี้มันจะตียังไงวะ เฮ้ยดูไม่ทันวะอะไรวะ แวบแวบ อ๋อปล่อยร่างไอ้นี่ไปเว้ยชกเรียกว่าใช้ได้แล้วเนี่ย โอเคถือว่าไม่ขี้เหร่นะเอฟเฟกต์นี่ก็โอเคยอมรับได้มันเท่นะผมในการ์ตูนนี่ว่าทำมาเจ๋งนะ โอเคมาขั้นแรกเนาะราคา 15,000 จะเพิ่มแค่ damage นะจาก 11,200 เป็น 128,000 นะ กดป้าบก็ให้ โอเคนี่ยังเหมือนเดิมนะผมนะปล่อยร่างอะไรสักอย่างเนี่ยไปต่อยนะต่อไปขั้นที่2จะเพิ่ม damage จาก 128,000 เป็น 1,200,000 นะเว้ยทุกคนแล้วก็รอ Attack Speed จะโดน nerf นะจาก6วิเป็น9วิรู้นะแล้วก็จะโดน buff ในเรื่องของระยะการโจมตีจาก50เมตรเป็น70เมตรแล้วก็มีการโจมตีแบบใหม่ด้วยนะเป็น Reality นี่คืออะไรวะ 54,000 อ่ะกดไป Reality อ่ะตายแล้วเหรออะไรวะตายเร็วเกิน มาต่อไปเราจะเอาสัก2,500,000หรือเปล่าไม่รู้โอเคเอาเยอะๆไปก่อน โอเค โอ้ เป็นต่อยเอ้ยไม่ใช่ต่อยดิเป็นปล่อยพลังนะ สายฟ้า หรือเปล่าวะใช่แหละนี่สายฟ้าแหละเห็นไหมโอ้โหสุดยอด พลังมันเจ๋งมากนะผม มาต่อไปขั้นที่3เราจะเพิ่มแค่ damage นะจาก1,200,000เป็น2,890,000นะราคา100,000 บาท เฮ้ยก็ไม่ขี้เหร่นะเออใช้ได้ใช้ได้ตีเป็นล้าน เรียกว่าแพงอะตี up ไม่แพงมากแต่ก็ตีแรงมากนะผม <laughs> ตอนนี้เริ่มพูดสับสน มาต่อไปอันนี้ยังเหมือนเดิมนะผมนะ โอเค ต่อไปขั้นที่4นะจะเพิ่ม damage จาก2,890,000เป็น6,370,000แล้วก็แรกโจมตีจะเพิ่มนะจาก70เมตรเป็น100เมตรแล้วก็เป็นการโจมตีแบบใหม่ด้วยนะน่าจะเป็นไฮบริดเนาะโอเค270,000ภาพทีนี้ก็จะตีแอร์ด้วยนะแล้วก็จะมีอะไรเนี่ย multi ability เหรอเฮ้ยจะว่าไปทำให้ตายเยอะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการเดี๋ยวค่อยกดทีเดียวดีกว่านะแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันไหม โอ้ เดี๋ยวนะกดก่อนตะกี้เหมือนพลาดไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร multi นี่คือยังไงวะ อันนี้ไม่ชัวร์นะ Multi โอเคมาต่อไป กลับไปในขั้นที่5นะจะเพิ่ม damage จาก6,370,000เป็น12 ล้านแล้วก็จะโจมตีจาก100เป็น110แล้วก็เป็นการโจมตีแบบใหม่ด้วยราคา3,400,000โอเคตอนนี้โจมตีแอร์ด้วยแล้วก็เป็นตีแบบครึ่งวงกลมเลยเนี่ย เออใช้ได้ อ๋อนี่ไง อันนี้อ่านว่าไงวะสุกะเหรอใช่สุกะเหรอไม่รู้ดิ <laughs> โอเคเดี๋ยวเพิ่ม damage ก่อน12 ล้าน17 ล้าน24 ล้าน เอาสักนิดกัน31 ล้านไป โอเคตอนนี้โจมตีแบบใหม่เว้ย โอ้กระบาดไม่ใช่กระบาดดิ เป็นก้อนหิน ไม่บอกไม่ถูกว่าเป็นคาถาอะไรวะ แต่ที่นี่คือค่อนข้างอลังการนะมาต่อไปกด ulti แล้วกัน กดป้าบอ๋อหยุดเวลาโอเคตะกี้น่าจะเป็นการหยุดเวลาแต่ผมไม่น่าจะเห็นน่าจะใช่นะครับผมนะ โอเคหยุดเวลาก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะ มาต่อไปขั้นที่6เราจะเพิ่ม damage จาก12ล้านเป็น24ล้าน1แสนในราคา6ล้านไว้ทุกคน โอเค ผมอยากเห็นการโจมตีแบบใหม่อ่ะไม่ใช่อะไร โอเคตอนนี้31ล้านใช่ไหม40ล้านไป อันนี้โจมตีแบบนี้นะอ๋อยังหยุดเวลาอีก เฮ้ยนาน นานจัด นานมากด้วย หยุดเวลานานด้วยนะเนี่ยคุ้มคุ้มคุ้ม มาต่อไปขั้นสุดท้ายนะขั้นที่7นะผมน่าจะเพิ่ม damage จาก24ล้าน1แสนเป็น59ล้าน9แสนนะน่าไป60ล้านไปเลยวะ <laughs> ประหลาดมา8ล้าน4แสน7หมื่นโอเค ใช้เยอะแต่ใช้อ๋อนี่เป็นโอเคนี่เหมือนเดิมนะ ตีเร็วอะ ตีเร็วมากด้วย60ล้านนะ40ล้านไม่พอนะผมนะ52 65 81 100 100ล้านเลยอะ โอเคเรากด ulti ดิเป็นยังไงวะ ulti ก็จะเพิ่มด้วยนะเป็นโยมิเหรอ โอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยอ่านจันทรา ใช่เลยใช่ไหมใช่แหละน่าจะใช่แหละเรียกว่าอ่านจันทรา เชี่ยอลังการจัด อลังการมากอันนี้เป็นการใช้แบบเหมือนเป็นนิวเคลียร์ป่าวะ นุกทีเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเคมาต่อไปเราทำการแบบ buff ดีกว่าเนาะ 300% นะครับผมนะ โอเค อุ้ยกดผิดอะไรก็เหมือนกันแหละแต่เราจะขายนะเอาแค่แบบเท่านั้นพอ ขั้นที่5นะปั๊บตอนนี้ damage อยู่ที่59ล้าน9แสนแล้วก็9วิแล้วก็110ใช่ไหมโอเคเรา buff 300% ไป ปั๊บตอนนี้ damage อยู่ที่239ล้านแล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีจากเท่าไหร่110จะเป็น132เมตรอ่ะโอ้โห ถือว่าไกลมากๆเลยทุกนะกับตัวนี้ทุกนะโอเคเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มนะสำหรับใครที่ต้องการเอามาใช้นะอาจจะยุ่งยากจุกจิกนิดนึงแต่ว่ามันคุ้มมากสำหรับคนที่เอามาใช้นะผมนะโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า